ดีจริงๆแม่ ซื้อ10ไม้แถมฟรีให้1ไม้นะคะเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยจ้าพี่
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินเที่ยวนะครับร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะเขาอยู่ตรง เพิ่มสินสายใหม่นะครับผมนี่ข้างในก็จะมีของ เพียบเลยอ่ะ บอกไม่ถูกมีอะไรบ้างมีขนมอะไรพวกนี้ครับผมก็มีเรท ราคาส่งนะครับแล้วก็มีเรทแบบขายปลีกนะนี่ เดินดูกันข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้มาจากมาถ่ายศูนย์อาหารเนาะพอดีศูนย์อาหารอาหารหมดแล้วเพิ่งจะเที่ยงกว่าบ่ายโมงเนี่ยหมดละหลายร้านเลย มีขนมพวกนี้เลยมีเยอะแยะ ของแข็งจิ๋วนะครับผมนี่ชิ้นเดียวก็39 บาทนะถ้าซื้อ10ชิ้นก็เหลือซองละ35นะผม ก็มีเรทราคา100นะคือต้องมาคุยกับทางนี้นะครับผมก็จะได้ส่วนลดไปอีกเห็นไหมซื้อหลายถุงก็ไปขายได้ทำไร น้ำจิ้มสุกี้ก็มีนะครับผม น้ำพริกป้าติ๋วนะอันนี้ พริกตาแดงนะตอนนี้เดี๋ยวน้ำพริกก็จะมีมาอีกนะครับผม ว่าขนมว่ามีเยอะเลยนะครับผมเนี่ยครับนี่ชิ้นเดียว29 บาทนะ ต้องถ้าซื้อ10ชิ้นนะเรท10ชิ้นก็เหลือ25ถั่ว กรอบแก้วนะครับผม200 กรัม ชิ้นเดียว25 บาทนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อนะติดต่อแบบมาโทรสอบถามนะผมถ้าจะซื้อรับไปขายอะไรเงี้ยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นี่ครับ ของเยอะเลยนี่ มีกรอบนะฝั่งนี้เป็นหมี่กรอบนี่ เฮ้ยมีกรอบ65 บาทครับผมมาซื้อแบบเนี่ย65 บาทถุงประมาณนี้นะ นี่ ดาวนี่ก็มีขายนะนี่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้านะครับผม ก็มาช็อปได้นะครับที่นี่ก็นี่1ชิ้น89นะยกกล่อง79ซื้อไปทำกำไรได้อยู่นะเราซื้อไปขายเนาะ ได้เรทราคาส่งด้วยประมาณนี้เลย น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีนะนี่ เรทประมาณนี้นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลย <laughs> ถ่ายให้ดูดีฝ่านี่ครับผม1ชิ้น13 บาทนะยกลังก็24เลย <coughs> ใช่ครับยกลัง24ชิ้นเหลือ12 บาท ก็เหมาะนะสำหรับใครที่จะมาซื้อของไปขายเนาะ ของกินของอะไรพวกเนี้ย จะมีของใช้ด้วยจริงๆมีหลายแบบเนาะ ก็โทรมาคุยกับ ฝ่ายขายที่นี่นะเซลล์เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์เซลล์ไว้ให้นะครับในใต้คลิปนี่ ทาโร่ก็มี อุ้ยโทษนะครับโทษนะครับ นี่เป็นอินซีกรอบ ชิ้นละ48ก็คือห่อละ48 บาท ปลาเส้นนะครับผมนี่58 บาท1ชิ้น ซื้อ100ชิ้นเหลือ50เนาะโอ้เหมา100ชิ้นไปขายเหลือ อันละ50 บาทนะไปขายห่อละ100ได้อยู่แล้วเนี่ย ประมาณนี้เลย ข้าวเกรียบปลาก็มีนะครับผม ค่ารถกันไม่ได้เลยนี่ปลาหวาน ปลาหวานเผ็ด ต้นนะครับ ปลาเกล็ดขาวเทมปุระปลากรอบนี่แหละครับผม71 บาทซื้อ100ชิ้นเหลือ65โอ้ของเยอะมากเลยในนี้ นี่ มาดูนี่มาดูนี่อันนี้อะไรเนี่ย บานาน่าเป็น กล้วยกล่องเหลือง กล่องละ35 บาท มะขามคุก50 บาทนะครับผม พุทราเชื่อม500 บาท อันนี้ลำไยนี่ห่อหนึ่ง75 บาทนะครับผม ถ้าซื้อ100ชิ้นก็เหลือ69เขามีแบบเป็นโลนะอันนี้ก็คือแบบตรงนี้ถ้าซื้อเยอะครับ คุยได้ครับมีแบบแพ็คเป็นโล นี่มันหนึบ มันหนึบชิ้นเดียวนะห่อเดียว110 บาทนะครับผม10 ชิ้นค่าย98ถ้า100ชิ้นต้องโทรมาคุยนะอันนี้ ไม่ได้บอกราคาไว้ข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดธัญพืชเนาะ อบกรอบ มีเรทราคาส่งทุกชิ้นนะครับผม อันนี้อะไรอะแมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียเท่าไหร่889ถ้าซื้อสัก10ชิ้นก็จะเหลือประมาณ185ราคาโอเคอยู่นะประมาณ200 กรัมมาห่อหนึ่ง อันนี้อัลมอนด์เม็ด250 กรัม เม็ด มะม่วงเวียดนามนี่ครับผม ของเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูอีกฝั่งดีกว่า มีนี่ด้วยนะขนุนอบกรอบ44 บาทนะห่อหนึ่งราคาก็โอเคอยู่นะ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะนี่ บรรยากาศก็แบบนี้ครับผมก็มีคนมาช็อปมาเรื่อยๆครับ อยู่ถนนเพิ่มสินสายใหม่นะมาก็ไม่ยาก เดี๋ยวรถเมล์เนี่ยผมหาข้อมูลให้เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม มีคนถามเรื่องรถเมล์เหมือนกันแต่ผมก็ยังไม่ชัวร์ครับแถวนี้ เค้กไต้หวันชิ้นละ26 บาทนะ นี่นะ โหนุ่มมากเลยอะ10 ชิ้นเหลือ25ยกลังก็750ยกลังนี้จะมี32ชิ้นนะ ก็ลองเอา32ชิ้นไปหาร750ดูครับผมเหลือเท่าไหร่ หลังก็ประมาณนี้เลยลังใหญ่ แต่นุ่มนะผมจับดูนะไม่ได้บีบแรงเลยนุ่มๆอยู่ เอาไปกินกับขนมกินกับพวกชากาแฟเนี่ย work อยู่ อันนี้อะไรอ่ะ มันหนึบเหมือนกันนี่ อันนี้ซองละ58 บาท มันหนึบ ว่าขนมโอวัลตินอะไรโอวัลตินก็มี เป็นคุกกี้เป็นเค้กนะคุกกี้โอวัลติน เป็นเค้กลาวาโอวัลติน1 ชิ้น29 10 ชิ้นก็ลดลงไปนะครับ อันนี้แบบคะลดไม่ได้นะ ซื้อก็ซื้อเหมายกแพ็ค เปี๊ยะไส้หยอง <coughs> เปี๊ยะไส้หยองละ1 ชิ้นก็55 บาท10 ชิ้นละ47โคโคนัทมะพร้าวขนมมะพร้าวอันนี้ทองม้วนดั้งเดิม ก็พาดูประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว คงไม่ต้องบอกราคาทุกชิ้นก็ได้ครับผมว่าให้สนใจก็ลองมาดูนะครับผม เอาโชโก บวยมะขามก็มีอันนี้อะไรอ่ะข้าวเกรียบผักหวาน ข้าวเกรียบผักหวานนะ ก็ของกินเล่นของกรุบกรอบเยอะครับ ผมถามนะอนาคตก็ว่าจะเพิ่มสินค้าอีกนะตอนนี้ก็สินค้าที่โชว์นี้ก็ มีอีกหลายรายการเลยนะที่ยังไม่เอามาตั้งโชว์นะนี่ โอ้ยนี่เพียบเลยนี่ขนม โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเชลฟ์นะไม่รู้ซองเท่าไหร่ อันนี้คือสต็อกสินค้าของทางร้าน สาหร่ายม้วนก็มีนะรสดั้งเดิมข้างบน อันนี้เป็นกาแฟสตาร์บัค แบบกระป๋องนะครับผมกระป๋องละ49นะ ก็ยี่ห้อสตาร์บัคนะครับราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้ว10 กระป๋องลดได้เหลือ45อันนี้คือฮารองอะไรอะก๋วยจั๊บเส้น ก๋วยจั๊บเส้นนะก๋วยจั๊บเส้น ก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยมีเส้นแล้วก็น้ำต้มยำเลย น้ำข้น คอนเฟกธัญพืชครับ1 ชิ้นก็29 บาทเนาะ ขนมอบกรอบเจ้าสัวก็มีนี่กระยาศาสตร์โบราณนะชิ้นละ38 บาท ข้าวตังหมูหยองก็มี ยูไนเต็ดขนมเยอะครับในนี้ขนมไข่นี่ขนมไข่นุ่ม ห่อหนึ่ง35 บาทนะครับ ห่อหนึ่งก็ประมาณนี้นะ ไม่มากไม่น้อยครับกำลังดีสมราคาอยู่39 บาท ว่าจะซื้อ10 ชิ้นนี่ลดได้เหลือ30 บาทเลยนะครับกล่องหนึ่ง นี่เหลือ29อันนี้ นี่ก็ขนมไข่นุ่มเหมือนกัน ไม่นุ่มนะอันนี้กรอบ ขนมไข่กรอบ เลท1ชิ้นครับ35 10ชิ้น29 บาท โอ้มี ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเดินดูรอบๆอีกรอบนึง ภายในร้านเป็นอย่างนี้นะทุกคน ถ้าใครจะมาซื้อของนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นโซนร้านขายส่งครับผม นี่ ครับ บรรยากาศข้างในติดแอร์นะไม่ร้อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก ไกลๆนู่นนะครับผมฝั่งโซนอาหารเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน อันนี้ดูฝั่งขายส่งก่อน ก็มีน้ำปลาร้าเหมือนกันนะป้าพะเยา มีราคาส่งนะแต่1ขวด20 บาทอยู่ตอนนี้มีราคาส่งต้องโทรมาคุยต้องมาถามทางร้าน น้ำผึ้ง75นี่เป็นอะไรปลาหมึกหมึกกระตอย500 กรัมถุงละ179 บาท เป็นอาหารทะเล ปลากรอบวันนี้ โซนนี้ก็จะมีครับ เม็ดมะม่วงโหห่อใหญ่เลยนี่จัมโบ้ 2,200 บาท10 กิโล จุกๆไปเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นลำไยแห้ง1 กิโลกรัมนะ350 บาท1ห่อ ถ้าซื้อ5 กิโลจะเหลือ 1,680 บรรยากาศโดยรวมในร้าน ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนึงครับคลิปใหม่วันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับส่งท้ายเป็นมะม่วง ไปแล้วนะครับ